อันตรายจากรังสี UV ที่มีผลต่อร่างกายและดวงตาของเรา แสงแดดหรือแสง UV มีทั้งประโยชน์และมีทั้งโทษ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องโทษและความอันตรายของมันกันครับ รังสี UV คืออะไร แสงอัลตราไวโอเลตหรือ UV อยู่ในช่วงคลื่นที่ตามนุษย์มองไม่เห็น จะอยู่ในคลื่นแสง 320-400 เราจะเรียกกันว่า UVA ครับ 280 ถึง 320 เราจะเรียกกันว่า UVB ส่วน 100 ถึง 280 เราจะเรียกกันว่า UVC แสงแดดหรือแสง UV จะทำให้ผิวหนังของเราไหม้แดด เกิดจาก UVB ที่มีพลังงานสูง ทำให้เซลล์ผิวของเราถูกทำลาย ส่งผลทำให้เกิดอาการผิวแดง แสบร้อน หรือว่าผิวหนังลอกได้ครับ เร่งให้ผิวแก่ก่อนวัยของเรา เกิดจาก UVA ครับ ที่ทำลายผิวถึงชั้นลึกถึงชั้นหนังแท้เลย ทำให้เกิดริ้วรอยหรือจุดด่างดำหรือผิวหย่อนยานได้ครับ เพิ่มความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งผิวหนัง การได้รับ UV สะสมต่อเนื่องอย่างยาวนานทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังชนิดต่างๆได้ครับ อันนี้คือโทษที่เกิดกับร่างกายของเราครับ ต่อไปจะเป็นโทษที่เกิดกับดวงตาของเราบ้าง ดวงตาของเราเป็นอวัยวะที่มีความบอบบาง ถ้าได้รับแสง UV มากเกินไปก็จะมีผลทำให้ตาอักเสบเฉียบพลัน การเกิดตาอักเสบเฉียบพลันเกิดจากการได้รับ UVB มากๆ ในช่วงเวลาสั้นๆ ทำให้เยื่อบุตาหรือว่ากระจกตาของเรามีปัญหา เกิดการแสบตาหรือว่าน้ำตาไหลหรือว่าตาสู้แสงไม่ได้ครับ แล้วก็จะทำให้เกิดต้อลมต้อเนื้อต้อกระจก การได้รับ UV สะสมในระยะยาวจะทำให้เกิดการเป็นต้อลมกับต้อเนื้อ ซึ่งเป็นการหนาตัวของเยื่อบุตา และแสง UV ยังทำให้เลนส์ตาของเราเกิดการขุ่น เพราะว่าเลนส์ตาของเรามีความสามารถในการดูดซับแสง UV ได้ครับ จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเป็นต้อกระจกได้ อีกทั้งแสง UV ก็มีส่วนทำให้เกิดสาเหตุของการเสื่อมของจอประสาทตาได้ครับ พฤติกรรมที่ทำให้เราเจอกับแสงแดดหรือแสง UV มากเกินความจำเป็นก็คือ การออกไปข้างนอกทำกิจกรรมกลางแจ้งโดยไม่มีเครื่องป้องกัน การที่ว่าอยู่กลางแดดแล้วไม่มีแว่นกันแดดป้องกันดวงตา หรือว่าไม่มีแว่นที่มีคุณสมบัติป้องกัน UV อยู่กลางแดดเป็นระยะเวลานานๆโดยไม่สวมหมวกหรือใช้ร่ม มองตรงไปที่แหล่งกำเนิดแสงโดยตรงเช่นพระอาทิตย์หรือว่าหลอดไฟที่มีแสงสว่างมากๆ ตัวช่วยให้เราป้องกันแสงแดดหรือแสง UV คือ เมื่อเราต้องการออกไปทำกิจกรรมกลางแดดหรือกลางแจ้ง อาจจะต้องมีการทาครีมกันแดดที่มีค่า SPF ที่เหมาะสมเพื่อป้องกันผิวของเรา หรืออาจจะสวมใส่แว่นตากันแดดที่มีคุณสมบัติป้องกันแสง UV ได้ 100% หลีกเลี่ยงแสงแดดจัดในช่วงเวลา 10 โมงถึงบ่าย 3 โมง เพราะช่วงเวลานี้ครับจะเป็นช่วงเวลาที่มีแสง UV เข้มข้นมากที่สุด สรุปคือแสงแดดหรือแสง UV ถ้าได้รับมากเกินไปก็จะทำให้เราเกิดโรคผิวหนังหรือว่าเกิดความผิดปกติทางดวงตาได้ ไม่ว่าจะเป็นผิวหนังไหม้หรือว่าแก่ก่อนวัย มะเร็งผิวหนัง ตาอักเสบ ต้อลม ต้อเนื้อ หรือแม้กระทั่งต้อกระจกครับ